นี่ค่ะพี่ๆ จุกลดเสียงขายดีมากค่ะ ตัวนี้มีหลายเบอร์ด้วยนะคะ
ไลฟ์สด
มีหลายเบอร์นะคะ พี่ๆ ตัวนี้จะมี
เท่าไหร่หรอ
1.5 มิล
2112
1.5 มิล 25 มิล 2 มิล 32 นะคะ แล้วก็ เยอะอะลูกค้า นี่ ตัวนี้ออกทุกวันนะคะ ลูกค้าขายดีมาก มากกอไก่ล้านตัวเลยนะคะ ลูกค้านี่ แบบเป็นแคสลดเสียงแบบนี้นะคะ
มันเล่นดีไงเนี่ย
ลูกค้า
ไม่ดู
ใครอยากได้นะ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยบอกเลยว่าราคาหลักสิบนะคะพี่ๆนี่นะ
เมื่อวานไม่ได้ดูตอนมันเจอเวียดนามเออตอนมันเจอจีน
สวยมากนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะ
ไอจีนก็ใช้ได้
ออกทุกวันขายดีสุดๆเลยนะคะลูกค้า
ไอสี่ก็แรกๆอ่ะ มันอะไรของไม่มีเลย
นี่ก็คือยังไม่หมดนะ ขายดีมากนะคะ พี่ๆนี่ก็คือออเดอร์ที่จะแบบจะแพ็คส่งลูกค้านะคะ ขายดีมากเติมสต็อกบ่อยมากนะคะ ตัวนี้แล้วก็ราคาหลักสิบด้วยนะคะ พี่ๆ
โห
มีหลายไซส์หลายเบอร์ใช้ไซส์ไหนเบอร์ไหนนะคะ เลือกไปได้เลยพร้อมจะส่งนะคะ พี่ๆขาพร้อมจะส่งเลยนะนี่
สัตว์
ออเดอร์เยอะมากนะคะ
พูด
ออเดอร์นี้สั่งไปคนเดียว1 2 3 4 5 6 7 อัน
แต่เมื่อวานเนี้ยไออ้อย
7 อันออเดอร์เดียวใครอยากได้จิ้มได้เลยจะได้รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่าคะ
ไอดีมแข่งไอทีมแข่งอ่ะไม่มีลุกเลย